ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับ ทันทีที่แอนนาเดินได้ แม่ของเธอก็เริ่มสอนวิธีเอาชีวิตรอดในความโหดร้ายและโดดเดี่ยวในป่าทางเหนือ การอยู่ในสถานที่ห่างไกลและอันตรายเช่นนี้ต้องมีทักษะและความยืดหยุ่นเป็นอย่างดี เมื่อแสงอาทิตย์ริบหรี่ลงเกินกว่าจะทำงานใดได้ พวกเธอก็พำนักอยู่ในบ้านซึ่งเป็นกระท่อมเก่าๆ อันแข็งแกร่งที่สร้างขึ้นมาให้ทนฤดูหนาวที่รุนแรงที่สุดได้ แอนนาจะพักผ่อนในอ้อมแขนของแม่ ใกล้ชิดกับไออุ่นของหัวใจ รายล้อมไปด้วยของเล่นไม้และหน้ากากที่แม่ประดิษฐ์ให้เธอ เมื่อจมลงสู่ห้วงนิทรา เธอก็ได้ฝันถึงเรื่องอันแสนสุข โดยไม่ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์อันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในไม่ช้าเลย แอนนาและแม่ของเธอกำลังย่องตามกวางใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ในป่า พวกเธอรู้ว่ามันเป็นเหยื่อที่อันตราย แต่ตอนนั้นเป็นฤดูหนาวที่ยากลำบากเป็นพิเศษ และอาหารของพวกเธอก็กำลังจะหมดลง แต่พวกเธอหวาดกลัวปีศาจแห่งความหิวโหยเสียยิ่งกว่าสัตว์ประหลาดใดๆในป่า ทันใดนั้นเจ้ากวางใหญ่ก็ชูกีบเท้าหน้าขึ้น แผ่เสียงคำราม และพุ่งตรงเข้าโจมตีแอนนาโดยไร้การเตือนใดๆ เธอยืนนิ่งงันอยู่ด้วยความหวาดกลัว เมื่อโลกทั้งใบดูเหมือนจะสั่นไหวตามเสียงกีบเท้าอันหนักหน่วงที่กำลังย่ำเข้ามาของเจ้าสัตว์ร้าย เจ้ากวางใหญ่อยู่ใกล้แอนนามากพอที่จะเห็นแววตาพิโรธมุ่งสังหารของมัน เมื่อแม่ของเธอเข้ามาขวางไว้พร้อมกับขวานในมือ เสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองได้เล็ดลอดออกจากริมฝีปากของแม่ของแอนนา เมื่อเจ้ากวางใหญ่ใช้เขาเสียบทะลุแล้วยกตัวเธอขึ้นกลางอากาศ แม่ของแอนนาเหวี่ยงขวานลงบนหัวของมันอย่างสุดกำลัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่มันพยายามจะสะบัดเอาตัวของเธอออกไป เขากวางก็พลันหักออกด้วยเสียงอันดัง แล้วแม่ของแอนนาก็หลุดเป็นอิสระ เจ้าสัตว์ร้ายล้มลง แอนนาตัวเล็กเกินกว่าจะย้ายร่างอันบอบช้ำของแม่ไปไหนได้ เธอจึงนั่งอยู่กับแม่บนพื้นโล่งที่แม่ของเธอล้มลงนั้น แม่ของแอนนาอุ้มเธอขึ้นมา แล้วฮัมเพลงขับกล่อมเพลงโปรดของเธอ เพื่อไม่ให้เธอสนใจเสียงครวญของเจ้ากวางใหญ่ที่กำลังจะตาย พวกเธอยังอยู่กันเช่นนั้น ทั้งนักล่าสาวและเจ้ากวางใหญ่ก็เริ่มเงียบลง และร่างก็เริ่มเย็นลง จนกระทั่งเหลือแอนนาอยู่เพียงลำพังกลางป่าอันเงียบงัน ในที่สุดเธอก็ลุกยืนขึ้น แล้วเริ่มเดินทางไกลกลับไปยังบ้านของตน ถึงจะยังเด็กแต่แอนนาก็รู้จักชีวิตในป่าที่เยือกแข็งนี้มากพอที่จะเอาชีวิตรอดต่อไปได้ เธอทำตามสัญชาตญาณของตน แล้วกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพงไพร แอนนามีอายุมากขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น และได้ออกล่าเป็นกิจวัตร เมื่อเธอเติบโตขึ้นเป็นนักล่าผู้อันตราย ความเป็นมนุษย์ของเธอก็กลายเป็นเพียงความฝันที่จำได้คลับคลา แอนนาขยายอาณาเขตของตนแล้วดำรงชีวิตอยู่ด้วยสิ่งที่ล่ามา เธอค่อยๆล่าจากกระรอก กระต่ายป่า ตัวมิง และจิ้งจอก สุดท้ายเธอก็เบื่อหน่ายกับสัตว์พวกนี้ และเริ่มออกล่าสัตว์ที่อันตรายมากกว่า อย่างหมาป่าและหมี เมื่อนักเดินทางผู้ไม่รู้เรื่องราวผ่านป่าของเธอมา เธอก็ได้ค้นพบเหยื่อโปรดใหม่ของเธอ มนุษย์ ผู้โชคร้ายที่หลงเข้ามาในเขตแดนของเธอถูกสังหารไม่ต่างจากสัตว์อื่นๆ แอนนาชอบสะสมเครื่องไม้เครื่องมือและเครื่องประดับหลากสีของผู้คนเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งของเล่นที่ชิ้นเล็กๆ แต่เธอไม่อาจทำใจฆ่าเด็กหญิงตัวเล็กๆได้ลงคอ เธอจะนำเด็กหญิงเหล่านั้นกลับมายังบ้านของตน ลึกเข้าไปในป่า เด็กๆนั้นช่างน่ารัก และการมองดูเด็กๆได้ปลุกบางอย่างที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเธอขึ้นมา เธอปรารถนาความใกล้ชิดของคนที่รัก ลูกของตนเอง เหล่าเด็กหญิงจะถูกผูกคอเข้ากับเชือกที่หยาบและถลอก แล้วมัดไว้กับผนังอย่างแน่นหนาท่ามกลางของเล่นไม้ตุ๊กตาและหนังสือนิทานที่เธอก็อ่านไม่ออกที่ปล้นมาได้ เธอไม่อาจปล่อยให้เด็กๆออกไปไหนได้ มิฉะนั้นพวกเธอคงต้องตายอยู่ข้างนอกอย่างแน่นอน เด็กหญิงเหล่านี้มักอ่อนแอหรือตายจากความหนาวเหน็บ ความหิวโหย หรือความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา และในทุกๆครั้งนั่นก็ได้ดึงแอนนาให้จมดิ่งลงสู่ความเจ็บปวด ความโศกเศร้าและความบ้าคลั่งลงไปลึกขึ้นทุกที เธอถูกผลักดันให้ต้องลองอีกครั้ง แล้วเริ่มบุกโจมตีหมู่บ้านใกล้ๆ เพื่อสังหารครอบครัวแล้วลักพาลูกสาวของพวกเขามา เธอสวมหน้ากากสัตว์ที่แม่ของเธอประดิษฐ์ให้เมื่อนานมาแล้วเพื่อปลอบเด็กๆที่กำลังหวาดผวา พวกชาวบ้านก็เริ่มกล่าวขานถึงตำนานของคนครึ่งสัตว์ซุ่มซ่อนอยู่ในป่า Red Forest The Huntress ผู้สังหารผู้คนแล้วกินเด็กผู้หญิง ในที่สุดสงครามก็ได้มาถึงป่า ทหารเยอรมันเริ่มเดินทางผ่านไปโจมตีจักรวรรดิรัสเซียที่กำลังล่มสลาย ในช่วงเวลาอันมืดมนนี้ไม่มีนักเดินทางมาอีกต่อไป พวกชาวบ้านต่างทิ้งบ้านเรือนของตนไป และไม่มีเด็กเล็กให้พบเจออีกต่อไป เหลือเพียงแต่ทหารเท่านั้น ทหารจำนวนมากถูกพบว่ามีแผลสาหัสจากขวาน ทั้งกองหายไปอย่างลึกลับ เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ข่าวลือเรื่อง The Huntress ก็เงียบหายไปพร้อมกัน กลืนหายไปในป่า Red Forest นอกจากนี้เรื่องราวของแอนนาหรือ The Huntress ยังมีบอกเพิ่มเติมใน Tome ทรี Escalation อีกด้วยครับ ความทารุณเถื่อนทานของสัตว์มนุษย์เหล่านี้ทำให้แอนนาสนุกสนาน เธอไม่เคยบันเทิงถึงเพียงนี้มาก่อน พวกเขาแย่ยิ่งกว่าสัตว์ป่าหิวโหยที่กัดกันแย่งซากสัตว์เสียอีก บางคนก็พูดถ้อยคำที่เธอไม่เข้าใจ บางก็พูดอะไรที่ฟังดูเหมือนภาษาต่างชาติ เสียงกรีดร้องอันน่าเวทนาอย่างที่แอนนาได้ยินมาก่อนพลันทำให้เธอตกตะลึง เธอเดินตามต้นเสียงไปถึงป่าที่ถูกทำลายยับเยิน ซึ่งมีเต็นท์ผ้าใบเล็กๆกับทหารรัสเซีย เธอดูพวกเขาตลอดเย็น เธอมองอย่างสยดสยองตอนที่พวกเขาฆ่าม้าตัวหนึ่งเป็นมื้อเย็น หลังมื้อเย็น ชาวรัสเซียก็คว้าตัวนักโทษคนหนึ่งมา แล้วเอาเสียมฟาดหัวฆ่าเวลาเล่น พวกเขาล้อเลียนและขำลั่น เธอแอบดูพวกเขาในเงามืดพลางหัวเราะเงียบงัน ไม่ใช่กับพวกนี้ ไม่ใช่ที่นี่ เสียมน่ะมันช้าไป ระเบิดก็น่ากระอักกระอ่วน ความตายก็วายวุ่น คนพวกนี้ไม่ใช่ผักปลา แม่เธอสอนมาดีกว่านี้ เธอกำลังจะไปค้นหาสัตว์มนุษย์ฝูงอื่น แต่สะดุดตาเข้ากับบางอย่างเสียก่อน บางอย่างที่ทำให้เธอคิดถึงพ่อ บางอย่างที่เหมาะกับเจ้าตัวเล็กของเธอ แอนนาซ่อนกายในเงามืด สายตาจดจ่ออยู่กับของขวัญนนั้น ทหารรัสเซียแกะสลักของขวัญไป พร้อมคุมและตวาดใส่นักโทษต่างชาติในเต็นท์ผ้าใบขาดรุงลิง นักโทษพวกนั้นฆ่าและทรมานกันเองเพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง แอนนาจำหนังสือเล่มหนึ่งที่แม่เคยมีได้ แม่ชี้ไปที่รูปภาพแล้วเรียกคนพวกนั้นว่าทหาร พวกนี้คือพวกที่หั่นพ่อของเธอเป็นชิ้นๆ พวกทหารฉีกกันเองเป็นชิ้นๆ โดยเหตุผลที่แม่เธอไม่มีวันอธิบายได้ แอนนามองพวกเขาด้วยความไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าพวกเขาทำอะไรกัน บางทีพวกเขาอาจชอบล่า ชอบกลิ่นของความหวาดกลัวกระหายเลือด เธอมองไปยังของขวัญอันสมบูรณ์แบบนั้น แล้วอยากก่อสงครามเล็กๆ ที่คนพวกนั้นไม่มีวันลืม แต่พวกเขามีกันมากเกินไป และแม่ของเธอก็พลันปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าด้วยรอยยิ้ม พลางกล่าวแก่แอนนาน้อยของตัวเอง ว่าเธอต้องลดจำนวนพวกเขาลง หนูทำได้ หนูจะทำให้แม่เห็น ให้พวกนั้นเห็น ทหารรัสเซียทำอะไรแปลกๆกับนักโทษ เขาผูกข้อเท้านักโทษเข้ากับกิ่งไม้ตะปุ่มตะป่ำแล้วจุดไฟห่างนักโทษลงไปไม่กี่นิ้ว แอนนาขมวดคิ้วรู้สึกสับสน แกทำเกมหมดสนุกก่อนมันจะเริ่มตื่นเต้นอีก แต่ทหารพวกนี้ก็ดูสนุกกับความทรมานของนักโทษคนนั้น เธอจำเสียงตะโกนและกรีดร้องของนักโทษต่างชาติคนนั้นได้ ไม่กี่คืนก่อนเขาทรมานนักโทษรัสเซียในอีกเต็นท์หนึ่ง ไม่กี่คืนที่แล้วเขายังเป็นคนทรมานคนอื่นอยู่เลย เจ้ารัสเซียนั่นถือของขวัญอันสมบูรณ์แบบเอาไว้ในมือ ขณะที่นักโทษคนนั้นกรีดร้องเหมือนหมู แอนนาแสยะยิ้ม มันเหมือนหัวเราะจนน้ำตาร่วง มันใช่เลยล่ะ มันตลกมาก พวกรัสเซียล้อเลียนเสียงร้องไห้แหลมเล็กนั้นอย่างเป็นเรื่องตลก แอนนาพยายามกั้นเสียงหัวเราะไม่ให้ระเบิดออกมา นั่นเป็นเสียงที่ตลกที่สุดที่เธอเคยได้ยินมาเลย เสียงทหารที่เดินเข้ามาใกล้ทำให้แอนนาสะดุ้ง เธอหันไปเจอดาบปลายปืนกำลังพุ่งเข้ามา เธอหลบแล้วคว้าคอทหารผอมแห้งน่าสมเพชคนนั้นไว้ ขยุ้มนิ้วหนากระด้างลงไปบนลูกกระเดือกของเขาแล้วกระชากด้วยความเดือดดาล ทหารคนนั้นสำลักลมหายใจแล้วทรุดลงนอนตายไปกับคอหอยที่ถูกกระชากออก แอนนาหันกลับไปสนใจทหารรัสเซียที่กำลังหัวเราะเยาะหมู่มนุษย์ที่ส่งเสียงกรีดร้อง เธอยิ้มเดี๋ยวพ่อเธอทำบ้างพวกเขาก็จะร้องด้วยเสียงแบบเดียวกันนี่แหละ ทหารรัสเซียสี่นายคืบกายรอบเต็นท์ตามหาสหายที่หายไป แอนนาแอบตามทหารนายหนึ่ง คืบใกล้เข้าไปทีละนิดในทุกย่างก้าว เจ้าทหารผู้น่าสงสารเอ๋ยเขาไม่ได้รู้ตัวสักนิดว่านี่จะเป็นลมหายใจห้วงสุดท้ายของตนเองแล้วแอนนาจับตาดูเขาก่อนจะจงใจเหยียบกิ่งไม้ เสียงหักนั้นทำให้เขาหันมาแต่ไม่ทันสบตากับแอนนาขวานของเธอก็จามเข้าแสกหน้าหวดฟันกระเด็นลิ้นห้อยล่องแล่ง เธอใช้มือปิดปากเลือดท่วมของเขาพลางควานหาของขวัญสมบูรณ์แบบในกระเป๋าทหารคนนั้นแต่มันว่างเปล่า แอนนาปล่อยมือที่ปิดปากเขาออกปล่อยให้เสียงสำลักขลุกขลักในลำคอนั้นรอทหารอีกสามนายมา พวกเขาเดินจ่อดาบปลายปืนเข้ามาในท่าเตรียมพร้อมอย่างระมัดระวัง แอนนายิ้มแยกเขี้ยวด้วยความเดือดดาลและกระหายเลือด เธอกลิ้งหัวสหายทหารของพวกเขาที่แบะเละเทะไปกลางวง ที่เธอต้องการก็เพียงชั่วขณะที่พวกนั้นนิ่งอึ้งตะลึงงัน แอนนาโดดเข้าไปแล้วโจมตีทหารร่วงไปสองนายด้วยการฟาดขวานเพียงครั้งเดียว ทหารอีกนายกรีดร้องพุ่งเข้ามาแอนนาต้อนรับด้วยแรงตวัดที่สะบั้นหัวเขาหลุดจากบ่า เลือดระเบิดพุ่งเป็นน้ำพุออกจากร่างไร้ศีรษะที่โงนเงียนไปมาแล้วหงายหลังทรุดลง เสียงของอีกการจู่โจมหนึ่งมาถึงคมขวานของเธอ แอนนาเหวี่ยงขวานซ้ายทีขวาทีไปมาแล้วร่างตรงหน้าก็ร่วงหล่นเป็นกองเนื้อรวมกัน ทหารนายนั้นมองชิ้นส่วนร่างกายที่หล่นอยู่รอบตัวด้วยความสยองขวัญสั่นประสาท แอนนาหัวเราะพลางนึกถึงเรื่องที่แม่เคยเล่า ขอโทษนะไอ้หัวไข่ต่อกลับไม่ได้แล้วล่ะ แอนนาพบว่าทหารพวกนี้น่าสงสัย ขณะที่ครั้งหนึ่งพวกรัสเซียกับชาวต่างชาติเผากันเองทั้งเป็น บัดนี้พวกเขาร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอดจากการจู่โจมของเธอ พวกเขาเรียกเธอเป็นภูตผีปีศาจเป็นสัตว์ประหลาดแห่งป่าบอกว่าเธอคือมนุษย์หมาป่า พวกทหารช่วยกันขุดหลุมดักและทำลายค่ายตัวเอง แอนนาเล่นสนุกกับพวกเขาเหมือนของเล่นเธอรู้ดีว่าสู้ด้วยจำนวนไม่ได้ก็เลยทำลายประสาทสัมผัสของพวกเขาโดยการทำให้อดนอน ทุกคืนเธอจะเข้าไปใกล้ๆค่ายร้องเพลงกล่อมนอนแล้วหอนอย่างมนุษย์หมาป่า ขณะที่พวกทหารตื่นขึ้นมาอย่างลุกลี้ลุกลนแล้ววิ่งวุ่นไปทั่วด้วยความหวาดกลัว แอนนาก็กลับกระท่อมไปนอนกับเจ้าตัวน้อยของเธอ เธอพักอยู่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็กลับสู่สงครามเล็กๆเพื่อจุดไฟวงจรแห่งความหวาดกลัวให้ลุกขึ้นอีกครั้ง พออดนอนไปคืนสองคืนแล้วพวกเขาก็จะเริ่มฆ่ากันเองและตอนนั้นล่ะที่เธอจะเข้าไปเอาสิ่งที่เป็นของเจ้าตัวเล็กมา สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ